สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้มีสินค้าตัวใหม่ของทางร้านเรานะครับมานำเสนออีกแล้วนะครับเป็นลำโพงใช้ในการฟัง MP3 นะครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับวันนี้จะมารีวิวกับ iPhone นะครับมาฟังเสียงดูว่าวันนี้ลำโพงที่เรามานำเสนอเนี่ยมันมีพลังเสียงได้ดังแค่ไหนแล้วก็เพราะมากแค่ไหนนะครับวันนี้จะทดลองให้ฟังดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เสียบที่ช่องเสียบ audio นะครับแต่ละเครื่องนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ที่ตัวลำโพงนี้นะครับแสงไฟก็จะสว่างกันขึ้นมานะครับแล้วก็ เราก็ไปเปิดที่เพลงที่เราต้องการจะฟังนะครับ แล้วก็เร่งเสียงดูนะครับว่าน้ำเสียงจะดังแค่ไหน ดังมากมากๆเลยนะครับลดเสียงเร่งเสียงได้นะครับไอ้ตัวนี้นะครับในการฟังเพลงสามารถฟังเพลงได้ 3-5 ชั่วโมงในการชาร์จไฟ1ครั้งนะครับ
แม้จะไกลกันสุดสายตา ดังฟ้าทะเลกันกลางไม่ให้ไปหาแต่หัวใจที่เก็บเอาไว้ ยังเป็นของเธอและจะไม่ยอมให้ใคร
สามารถที่จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone Samsung iMobile Lenovo หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตที่ขนาดแจ็ค 3.5 มม.เท่านั้นเองนะครับเชื่อมต่อได้หมดทุกรุ่นเลยนะครับพลังเสียงได้สุดยอดมากๆไอ้ลำโพงตัวนี้มีทั้งหมด4สีนะครับมีสีส้มสีเขียวชมพูแล้วก็สีน้ำตาลนะครับหากว่าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ID Line ของเราได้นะคะราคาสินค้าตัวนี้อยู่ที่250 บาทนะคะถ้าสั่งผ่าน ID Line เข้ามานะคะจะได้ส่วนลด 20% เหลือแค่190 บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนคนที่ อยากรู้ว่ามันชาร์จไฟเข้าไปยังไงนะคะลำโพงนี้จะมาพร้อมกับสายชาร์จให้1เส้นนะคะเราเพียงแค่ว่าเราเอาไปสายชาร์จนี้นะคะไปเชื่อมต่อกับหัวชาร์จที่เรามีโทรศัพท์อยู่ทั่วๆไปนั่นแหละครับเสียบเข้าไปเสร็จแล้วก็ เสียบเข้าไปแล้วก็นำตรงนี้นะครับไปชาร์จไปเสียบเข้ากับแจ็คที่ใช้ในการฟังเพลงนั่นแหละครับแล้วเราก็เสียบกับปลั๊กบ้านใช้เวลาชาร์จในการชาร์จประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็สามารถเอาไปเล่นเพลงต่อเนื่องได้ 3-5 ชั่วโมงแล้วนะครับอย่าลืมนะคะสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้ผ่าน ID Line เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ที่โพสต์ให้นะครับราคาปกติ250 บาทผ่าน ID Line สั่งซื้อผ่าน ID Line อยู่ที่190 บาทลด 20% กันไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีรายละเอียดของสินค้าอยู่เท่านี้นะครับเป็นลำโพงมินินะครับ Audio Speaker นะครับสั่งกันเข้ามาได้นะครับรายการสินค้าตัวนี้ยังมีอยู่แล้วก็ออเดอร์เข้ามาไม่มากเท่าไหร่นะครับมีประมาณ100กว่าตัวนะครับใครที่สนใจก็ขอให้รีบหน่อยนะครับราคาอยู่ที่190 บาทเท่านั้นเองนะครับสวัสดีครับ